สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม PCC นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับใครก็ตามที่กำลังตามหารถ Altis ที่ประหยัดน้ำมันอยู่ทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารีวิวกับเจ้า Toyota Corolla Altis 1.6G ทุกคนอันนี้ปี 2017 นะครับอันนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆที่สำคัญนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นทุกคนเงินเดือน 15,000 ก็สามารถออกรถได้นะครับกับเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้ของเราเลยทุกคนรถนะครับจะมีออปชั่นอะไรกันบ้างดีไซน์ตัวรถนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยไปดูกัน ในส่วนของตัวด้านหน้าทุกคนผมบอกเลยนะว่ากระจังหน้าอย่างนี้นะครับทุกคนสวยงามมากเนาะเป็นตัวไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับตกแต่งด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ดีไซน์รถบอกเลยว่าสวยงามสุดๆทุกคน ใครที่กำลังตามหารถอยู่ทุกคนเป็นเก๋งไซส์กลางนะครับมาดูเจ้าคันนี้กันได้ผ่อนถูกๆนะทุกคนอันนี้นะครับในส่วนของตัวล้อแม็กทุกคนก็จะเป็นล้อแม็กสี two-tone นะครับเทาดำแบบนี้เลยเนาะซึ่งขนาดของตัวล้อแม็กเนี่ยอยู่ที่ 16 นิ้วนะครับอันนี้นี่ซึ่งอันนี้ก็ได้ปียางปี 2021 ด้วยเนาะนี่เป็นของ Firestone นะครับอันนี้ปียาง 21 นะนี่ซื้อไปก็ใช้รถได้เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ทุกคนใครนะครับที่กำลังอยากออกรถใหม่ทุกคนเป็นรถคันแรกในชีวิตนะครับหรือเอารถไปใช้งานขับขี่แก๊สเอารถไปติดแก๊สก็มาดูคันนี้ได้เนาะใช้งานได้ดีเลยนะครับกระจกพับข้างก็เป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับอันนี้สีเดียวกับตัวรถเนาะมีตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วยนะครับอันนี้ ซึ่งในส่วนของตัวที่จับประตูเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวระบบ Smart Keyless Entry มาให้ด้วยเนาะอันนี้นะครับเพียงแค่เรายื่นมือเข้าไปก็สามารถปลดล็อกรถได้เลยนะตกแต่งด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ มาพามาดูส่วนของตัวดีไซน์ด้านท้ายของเจ้า Altis ตัว 1.6G คันนี้กันบ้างนะครับทุกคนนี่ ดีไซน์ของเขาก็บอกเลยเนาะว่าเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับเจ้า Altis คันนี้เนาะนี่นะครับตกแต่งด้วยโครเมียมยาวๆแบบนี้นะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED เนาะอันนี้นะครับ นี่ สวยงามมากทุกคนกับเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับบอกเลยทุกคนว่าเป็นรถที่ขายดีที่สุดในเต็นท์ของเราเลยก็ว่าได้นะครับกับเจ้า Altis คันนี้ของเราทุกคนถัดไปทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวดีไซน์ภายในตัวรถเนาะแล้วก็ออปชั่นภายในตัวรถทุกคนว่าจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเนาะดีไซน์สวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไปดูกันโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Toyota Corolla Altis 1.6G คันนี้ของเราแล้วทุกคนขึ้นมานะครับอย่างแรกเลยทุกคนคือดีไซน์ของเจ้า Altis คันนี้ตัวเบาะได้เป็นตัวเบาะหนังนะครับสีครีมสวยๆแบบนี้เลยทุกคนดูสะอาดตามากนะครับกับเจ้า Altis 1.6G คันนี้ของเราทุกคนเครื่อง 1,600 เนาะเป็นตัวเบาะสีครีมแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยเนาะซึ่งในส่วนของตัวออปชันของเขานะครับอันนี้ก็ได้ในส่วนของตัวระบบ Push Start มาให้แล้วนะครับอันนี้เนาะ นี่เหยียบเบรกกดปุ่มนะครับ Push Start อยู่ตรงด้านขวามือของเรานะครับอยู่ตรงนี้เนาะเหยียบเบรกกดปุ่มก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสวยงามเนาะอันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 135,000 กิโลทุกคนเป็นเลขไมล์ที่ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับอันนี้เนาะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับอันนี้สามารถบวกลบได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับเปลี่ยนชื่อวิทยุได้เนาะซึ่งในส่วนของตัวพวงมาลัยนี่ก็ยังสามารถปรับได้นะอันนี้นะครับได้ 1 2 3 4นะครับอันนี้ปรับได้4ทิศทางเนาะอันนี้ก็ปรับเข้าการขับขี่ได้นะครับอันนี้ อ่ะถัดไปทุกคนในส่วนของตัวจอกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอเดิมๆของทางศูนย์เลยนะครับ Altis เนาะก็จะเป็นจอที่ ไม่ใช่เป็นจอ touch screen เนาะก็สามารถเชื่อมต่อในส่วนของตัว AM FM ได้นะครับ อันนี้ก็ใส่แผ่น CD ได้เนาะแล้วก็ยังมีในส่วนของตัว AUX แล้วก็ใส่ USB มาให้นะครับอันนี้แบบนี้เลยถัดลงมาส่วนของตัว Air นะครับ อันนี้จะเป็น Air Analog ปรับมือหมุนทุกคนนี่ยังไม่ใช่ Air Auto นะอันนี้นะครับ แต่ก็ปรับมือหมุนได้นะครับ อันนี้ นี่และตัวเกียร์ทุกคนผมบอกเลยนะว่าอันนี้ทำมาอย่างดีนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเกียร์ CVT 7 Speed ทุกคนทำให้ประหยัดน้ำมันอย่างมากนะครับ กับเจ้า Altis คันนี้ของเราทุกคนนี่เข้าเกียร์ง่ายนะครับกระชับมือนะอันนี้นะครับ สามารถบวกลบได้นะครับ อันนี้นี่ Sequential Shift Mode นะบวกลบได้นะครับ เข้างานง่ายเนาะเห็นไหมเข้าเป็นล็อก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 แบบนี้เลย นี่ ถือว่าโอเคเลยทุกคนกับเจ้า Toyota Corolla Altis ใครที่กำลังตามหารถประหยัดน้ำมันอยู่ทุกคนเอาไปวิ่งงานนะครับ ติดตั้งแก๊สก็ยังได้เนาะอันนี้นะครับ คุ้มทุกคนและที่สำคัญผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆทุกคน แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ทุกคนเลยนะครับถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารบ้างทุกคนว่าจะนั่งกว้างนั่งสบายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราตามไปรับชมกันเลย ไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารเนาะของเจ้า Altis 1.6G คันนี้ของเราทุกคนในส่วนของตัวเบาะนะครับผมบอกเลยเนาะว่าคันนี้นะครับเบาะยังดูใหม่อยู่เลยทุกคนเบาะดูสะอาดมากนะครับอันนี้เบาะใหม่เนาะไม่มีการขาดไม่มีรอยย่นเลยนะครับอันนี้ถือว่าใช้งานมาได้น้อยเลยนะส่วนของตัวห้องผู้โดยสารเนี่ยเบาะยังดูใหม่มากและที่สำคัญทุกคน Toyota Corolla Altis ทุกคนขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับกับการนั่งสบายเนาะอันนี้นะครับเห็นไหมดูทุกคนเหลือพื้นที่เยอะมากนะครับ อันนี้ผมสูง 174นะทุกคนเห็นไหมเหลือพื้นที่คือเยอะเลยนะครับ คือนั่งสบายมากเนาะสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis ใครที่มีผู้ใหญ่นะครับที่รู้สึกว่าอยากนั่งสบายเนาะเอาขึ้นมานั่งอยู่ข้างหลังเนี้ยเขาก็นั่งสบายได้เลยนะครับ เพราะว่าเหลือพื้นที่เยอะนะครับ ในส่วนของตัวหัวก็เหลือพื้นที่อยู่เนาะเห็นไหม นี่ คือนั่งสบายเนาะขับขี่ไปไหนก็ได้ที่สำคัญมีส่วนตัว USB มาให้ด้วยนะครับ ชาร์จแบตได้นะอันนี้นะครับ นี่ แบบนี้เลย โอเค ทีนี้ผมพาไปดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระแล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมกันเลยไป ปั๊บนี่ทุกคนพามาดูส่วนตัวห้องเก็บสัมภาระนะ กับเจ้า Altis 1.6G นะครับ อันนี้บอกเลยว่ากว้างนะครับ สามารถใส่สัมภาระได้เยอะนะ อันนี้นะ ใครนะครับที่อยากเอารถไปวิ่งงานนะทุกคน อันนี้ก็สามารถใส่สัมภาระให้กับตัวลูกค้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระเป๋าใบใหญ่ๆเนาะ สามารถเก็บใส่ได้นี้ยื่นมือให้ดูเห็นไหมนี่ ก็คือกว้างมากนะสำหรับตัวห้องเก็บสัมภาระและใครที่อยากเอารถไปติดตั้งแก๊สนะ เห็นไหมอันนี้ผมเอาตัว ยางอะไหล่เอาออกไปให้นะ เห็นไหมแล้วก็ติดตั้งถังโดนัท LPG ได้นะครับ อันนี้เห็นไหมเหลือพื้นที่ได้เยอะเลยนะครับ และรถผมรับประกันให้เลยว่าไม่มีการชนนะทุกคนดูได้นะ ตัวน็อตเห็นไหม น็อตนี่น็อตท้ายเห็นไหมยังดูใหม่อยู่เลยนะ อันนี้นะครับ นี่แบบนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบนะอันนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย ซึ่งในส่วนของตัวรถผมบอกเลยว่ารถคันนี้ใหม่มากนะครับ สภาพนางฟ้า เดี๋ยวไปดูส่วนตัวห้องเครื่องกันปะ นี่เปิดในส่วนตัวห้องเครื่องกันบ้างครับทุกคนนี่เป็นไง รถแบบว่าดูใหม่มากนะ กับเจ้า Altis คันนี้ปี 17 นะทุกคนอันนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi แล้วนะครับ 1,600 ซีซีเนาะอันนี้ นี่ สภาพรถดูใหม่มากเนาะตัวน็อตนะครับ ยังไม่มีการแกะการถอดนะอันนี้นะครับน็อตเดิมหมดนะ เห็นไหมฝากระโปรงแท้ Altis ทุกคนต้องมีตาสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้ทุกคนนี่เห็นไหม ฝากระโปรงแท้นะครับ เม็ดอาร์คคมนะครับรูกลมคมกริบทุกคนอันนี้มีหมดเนาะคันเดิมหมดเนาะนี่ ซึ่งผมบอกเลยทุกคนใครที่กำลังตามหารถที่ประหยัดน้ำมันอยู่ หรือใครนะครับที่อยากได้รถที่ เป็นคันแรกในชีวิตทุกคน คันนี้ตอบโจทย์สุดนะครับ เพราะว่าหนึ่งในส่วนของตัวระบบความปลอดภัย อันนี้ได้แอร์แบ็กถึง 7 ใบด้วยกันนะครับทุกคน มาดูคันนี้กันได้นะผ่อนถูกๆนะครับเพียงแค่ 7,000 เงินเดือนสตาร์ทแค่ 15,000 ก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับใครอยากเป็นเจ้าของทุกคนก็ลองทักติดต่อเข้ามาได้นะทุกคน และใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามครับพี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ